วันนี้อยู่ที่สวนลิ้นจี่นะฮะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ มา มาดูกันเลยครับ สวนลิ้นจี่นะครับ อยู่ข้างทางถนนนครพนม อำเภอธาตุพนมนะครับ
นะครับ เราก็จะมาลุยเจอกับดินแดนของลิ้นจี่นะฮะ เข้าไปกันเลย
มาดูกันเลยครับผม มาดูใกล้ๆเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ลิ้นจี่นะครับ น่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็สามารถที่จะสุกเต็มที่นะครับ สามารถตัดขายได้นะครับ สามารถมาเยี่ยมมาชมมาดูกันได้เลยนะฮะ ที่สวนตรงนี้เลย มาเข้ามาดูกันเลยครับตรงนี้ ลิ้นจี่มากมายครับผม เป็นสวนเลย ซึ่งลิ้นจี่ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นลิ้นจี่พันนพหนึ่งนะครับ นครพนมหนึ่ง รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่อร่อยน่าดูเลยครับผม มีโอกาสก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ลูกกำลังดีเลย ส่วนนี้จะอยู่ตรงโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนถึงมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ น่ากินมากๆเลย บุกป่าฝ่าดงนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเจอพี่ๆนะครับ เจ้าของสวนกำลังเก็บลิ้นจี่อยู่เลยนะครับ ซึ่งมุดมาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร
เก็บซุมือเลยบ่ครับเนี่ย อ๋อ โอ้สวยสวยสวย
ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นลิ้นจี่ลูกที่ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ในสวนก็จะมีทั้งลิ้นจี่ ที่เป็นทั้งที่เป็นดอก แล้วก็เป็นลูกที่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ มีทุกรุ่นเลย สามารถมาดูมาชมกันได้นะครับ สวนก็ ไม่ได้ถึงกับกว้างขวางอะไรมากมายครับ สามารถเดินทั่วสวนได้เลย ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีครับ เหมือนคนท้องถิ่นทางนี้นะครับ ก็จะปลูกเหมือนเป็นผลไม้ประจำบ้านปกติเลย เหมือนเราปลูกมะยมปลูกอะไรตามบ้านอย่างเงี้ยฮะ แต่ทางนี้ค่อนข้างจะปลูกและขึ้นได้ง่าย เป็นพิเศษครับ เนื่องจากอากาศและก็พื้นที่เอื้ออำนวยเป็นพิเศษครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเก็บเกี่ยวลิ้นจี่นะครับ ตรงนี้ ปลายก็จะมีเหมือนกับครีมแหลมๆนะครับ สามารถที่จะ ขึ้นไป ตัดตรง ยอดมันได้เลย ค่อยๆมาทีละช่อทีละช่อนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ